ดาวเชิงดอยศิษย์นายกพิเดชเจอกับยอดสิงห์ชอโคยุฮะอีซูซุหรือว่ายอดสิงห์ศักนิรันรัตน์นะครับเจอกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีกรรมการอนันต์เมฆสวรรค์ครับ ดาวเชิงดอยนี่ก็นักชกจากลำปางครับอายุยี่สิบปีครับ ฟอร์มล่าสุดก็แพ้คมอาวุธ เอฟ เอ กรุ๊ปมาแบบค้านสายตาที่สนามมวยนานาชาติรังสิตครับมวยดีวิถีไทย วันนี้ย้ายศึกมาในกลุ่มพลังใหม่บางกะปิครับดาวเชิงดอยเจอกับยอดสิงห์อายุสิบหกปีจากจังหวัดตรังครับเพราะฉะนั้นนี่มวยคู่นี้ยังไม่เคยชกกันมาก่อนแน่นอนปล่อยตัวยกที่สามมาครับตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่ดาวเชิงดอยได้เปรียบ สามสอง ขยับเข้าหาครับทางด้านของเจ้ายอดสิงห์ครับเจอแข้งซ้ายของดาวเชิงดอย รูปร่างลอยกว่าหน่อยนะครับดาวเชิงดอยเอ้าแม่กำปั้นแล้วก็ฮุกซ้ายครับ ยังโดนไม่จังนะครับ กรรมการจะอยู่ใกล้นักมวยที่สุดแล้วนะครับนับไม่นับก็อยู่ที่วิจารณญาณของกรรมการครับ แข้งซ้ายปลายปลายเท้า ขยับขยับครับแหมขวาไม่ออกซ้ายไม่ออกครับดาวเชิงดอยครับอ้าวแข้งซ้าย ก็สิงห์เหนือเสือใต้ของแท้ละครับ แดงนี่ลำปางครับ น้ำเงินนี่จังหวัดตรังแดนใต้ อ้าวแทงขวาครับยอดสิงห์ ขยับเข้าหาครับยอดสิงห์ครับ มีเจ้าชัยสิริศักดิ์นิรันดร์รัตน์มาเป็นพี่เลี้ยงให้นะครับ อ้าวแข้งซ้ายครับ ยกสามก็ยังไม่เร่งเท่าที่ควรครับ ก็พยายามหาจังหวะเข้าทำอยู่ครับ แข้งขวาครับดาวเชิงดอย คืนด้วยแข้งซ้าย กระแทกบัตรอ้าวโอ้ยขวาล่างและซ้ายบนครับ ทำได้ดีครับชุดนี้โอ้แข้งซ้ายครับเต็มชายโครงครับดาวเชิงดอย จะต่อยก็เจอถีบทำลายจังหวะไว้ โอ้โห บวกหมัดขวาครับยอดสิงห์ครับหน้าหงายไปเลยครับดาวเชิงดอยครับ แข้งซ้ายปลายปลายเท้า แข้งขวาไม่ถึงครับแหมแกเตะกล้าๆกลัวๆครับยอดสิงห์ เนี่ยครับเวลานักมวยสองจิตสองใจแบบนี้อันตรายนะครับถ้าเกิดคู่ต่อสู้สวนกลับมาแบบแม่นๆนะ มีโอกาสหงายท้องได้ครับเพราะฉะนั้นการตัดสินใจออกอาวุธนี่คือ ต้องกล้าได้กล้าเสียไปเลยครับโอ้โหฟันศอกขวา แม่ขยับหลอกแล้วฟันศอกเฉยเลยครับยาวสิงห์เอาแข้งซ้ายไปครับดาวเชิงดอยโต้คืนด้วยแข้ง แข้งซ้ายครับ แข้งซ้ายไปครับยอดสิงห์โอ้โหเอาประสานแข้งละ แข้งซ้ายครับ ดาวเชิงดอย หมัดหนึ่งสองนี่วันนี้นี่เปลี่ยนศึกเป็นไฟแรกเลยนะครับ อ้าวแทงขวามาครับเด้งตีเข่าขวาครับดาวเชิงดอย ยอดสิงห์ตีขวา เด้งตีขวาครับดาวเชิงดอยครับ หมดยกที่สามครับ ชาวต่างชาติก็หนึ่งร้อยสิบหกคนนะครับเก็บยอดได้ หกแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบแปด บาท ค่าดูชั้นสามนี่เก็บสองร้อยห้าสิบ แหมก็เป็น ยอดค่าดูค่าชมที่โปรโมเตอร์ยิ้มได้ครับมีความสุขครับ ยกที่ สี่ครับปล่อยตัวมาครับดาวเชิงดอยได้เปรียบ สามหนึ่ง ไปเลยครับ เดินเข้าหา แทงเข่าก็แทงซ้ายโต้ครับ ตีขวาไปยอดสิงห์ ดาวเชิงดอยพลิกมาแทงซ้ายครับโอ้โหแกล็อกรัดแน่นครับนี่โชว์พลังเลยครับ โชว์พลังว่าในเหนียวหนึบ ยอดสิงห์เดินเจอแข้งขวาของดาวเชิงดอยขึ้นก้านคอครับเอาวางแข้งซ้ายครับดาวเชิงดอย แทงขวามาเสียบขวาครับเจอซ้ายของดาวเชิงดอยครับ แทงซ้ายไป แทงซ้ายครับ ดาวเชิงดอย เสียบซ้ายครับ เสียบซ้ายเสียบแล้วแช่ กองเชียร์ของยอดสิงห์เนี่ยโบกให้เดินแล้วนะครับ เดินเข้าไปแม่จะฟันศอกครับดาวเชิงดอยแข้งซ้ายมา แข้งซ้ายคืนครับกำปั้นขวาโอ้ยเอ้าโอ้โหเจอกำปั้นขวานะครับโอ้จังหวะเผลอแต่ว่าลุกขึ้นมาครับยังเซอยู่ครับกรรมการอนันต์เมฆสวรรค์ครับต้องนับครับ นับแปดครับนับแปดครับดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งครับนี่เป็นจังหวะออกแข้งขวาเอ่อกำปั้นขวานะครับนี่ครับขวาตรงครับโอ้มันจังหวะมันจุดโฟกัสพอดีครับ ไม่ได้ทิ้งทั้งไหล่นะครับแต่ว่าแม่มันเป้าหมายมันได้ครับเอาแล้วบวกกันครับ ดาวเชิงดอยก็เจอบวกศอกครับเอาบวกศอกคืนโอ้โหศอกของยอดสิงห์เล่นเอาดาวเชิงดอยแตกเลยครับโอ้บวกศอกเมื่อสักครู่เอามาชุดใหญ่แล้วกรรมการก็ กรรมการครับยุติการชกครับ โอ้ โอ้ดาวเชิงดอยก็เข้าหลวมด้วยนะครับเมื่อสักครู่ครับ ไปเจอดักศอกขวาครับ โอ้แล้วก็ยอดสิงห์ครับค่อยๆเอ็นตัวเอ็นตัวครับ แต่ว่าคนนี้ครับโอ้โห ชัยชนะเส้นเลือดด้วยชัยชนะ โอ้โห กรรมการก็ทำถูกต้องแล้วนะครับเมาเยอะแล้วนะครับทางด้านของยอดสิงห์ชอโคยุฮะอิซูซุครับ